สวัสดีค่ะดิฉันนางสาวภัทรานิษฐ์ ศิริบัตินะคะจะมาตอบคำถามท้ายบทที่2นะคะซึ่งมีคำถามด้วยกันทั้งหมด6ข้อนะคะคำถามแรกนะคะก็ถามว่าเนื้อหาเรื่องการใช้โทรศัพท์มือถือสำหรับคนทั่วๆไปควรสร้างเป็นบทเรียนคอมพิวเตอร์ประเภทใดและเลือกรูปแบบการจัดบทเรียนแบบใดนะคะคำตอบก็คือการใช้โทรศัพท์มือถือสำหรับคนทั่วไปเนี่ยควรจะเป็นบทเรียนคอมพิวเตอร์ประเภทการจำลองสถานการณ์ของขั้นตอนการทำงานนะคะ ซึ่งเน้นการนำเสนอเกี่ยวกับขั้นตอนในกระบวนการทำงานหรือการดำเนินการต่างๆที่จะนำไปสู่ผลลัพธ์ปลายทางเช่นถ้าต้องการส่งข้อความนะคะจากโทรศัพท์ก็จะเป็นการจำลองขั้นตอนการพิมพ์ข้อความแล้วก็ส่งข้อความออกไปนะคะ ซึ่งบทเรียนนี้จะเน้นทักษะการกระทำที่จำเป็นต่อการดำเนินการในแต่ละขั้นตอน ส่วนรูปแบบการนำเสนอก็จะเป็นแบบเนื้อหาทั่วไปไม่เน้นรูปแบบการเรียนการสอน ผู้เรียนมีอิสระเต็มที่ในการเลือกเนื้อหาตามความถนัดรวมทั้งมีอิสระในการทำกิจกรรมใดๆตามต้องการนะคะ คำถามต่อไปเนื้อหาเรื่องการสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาควรสร้างเป็นบทเรียนคอมพิวเตอร์ประเภทใดและเลือกรูปแบบการจัดการเรียนแบบใดนะคะ คำตอบก็คือ สำหรับการสอนคำศัพท์ภาษาอังกฤษพื้นฐานสำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษานะคะควรใช้บทเรียนคอมพิวเตอร์ประเภทเกมการสอนเพราะว่ายังเป็นเด็กประถมซึ่งต้องการสิ่งที่จะนำเสนอที่น่าสนใจนะคะ ซึ่งบทเรียนแบบเกมการสอนเนี่ยจะช่วยให้เด็กเกิดแรงจูงใจภายในก็คือความสนุกสนานทำให้เกิดผลดีต่อการเรียนรู้ และเกิดความคงทนในการจำดีกว่าการเรียนรู้แบบแรงจูงใจภายนอกนะคะ รูปแบบการนำเสนอก็จะเป็นรูปแบบสนุกสนานตื่นเต้นท้าทายและเร้าความสนใจให้ผู้เรียนติดตามบทเรียน ส่วนรูปแบบการนำเสนอเนื้อหาก็จะเป็นแบบทั่วไปไม่เน้นรูปแบบการเรียนการสอนเช่นเดียวกันนะคะเพราะว่าเด็กสามารถเลือกที่จะ เรียนศัพท์พื้นฐานเช่นหมวดร่างกายหมวดเครื่องใช้ส่วนตัวอย่างนี้ก็ได้นะคะ คำถามที่3ก็จะเป็นบทเรียนคอมพิวเตอร์ประเภทใดที่มีบทบาทต่อการเรียนการสอนมากที่สุดนะคะสำหรับดิฉันขอตอบว่าบทเรียนคอมพิวเตอร์แบบศึกษาเนื้อหาใหม่นะคะเป็นบทเรียนที่มีบทบาทต่อการเรียนการสอนมากที่สุดเพราะว่าบทเรียนคอมพิวเตอร์แบบศึกษาเนื้อหาใหม่เนี่ยจะช่วยให้เกิดการเรียนรู้เสมือนกับการเรียนการสอนปกติในชั้นเรียนสามารถใช้แทนครูผู้สอนทั้งในการสอนเสริมและก็สอนทบทวนได้นะคะ เป็นบทเรียนที่จำลองบทบาทหน้าที่ของครูผู้สอนในชั้นเรียนเพื่อเสนอเนื้อหาจัดกิจกรรมการเรียนตรวจปรับเนื้อหาและประเมินผลการเรียนโดยเน้นการมีปฏิสัมพันธ์ตลอดบทเรียนจึงมีบทบาทต่อการเรียนการสอนมากที่สุดค่ะ คำถามต่อไปถามว่าบทเรียนคอมพิวเตอร์แบบเกมการสอนมีจุดเด่นในด้านใดนะคะ จุดเด่นของบทเรียนคอมพิวเตอร์แบบเกมการสอนเนี่ย ก็จะมาจากบทเรียนคอมพิวเตอร์แบบเกมการสอนได้พัฒนามาจากแนวคิดของทฤษฎีเสริมแรง ทำให้ความต้องการในการเรียนรู้ซึ่งเกิดจากแรงจูงใจภายในเช่นความสนุกสนานก็จะเกิดผลดี ต่อการเรียนรู้และก็ความคงทนในการจำ ของผู้เรียนนะคะมากกว่าแรงจูงใจภายนอกนะคะ แล้วก็หลักการพัฒนาบทเรียนแบบเกมการสอนก็ต้องมีความท้าทายและกระตุ้นจินตนาการแบบเพ้อฝัน นะคะทำให้ผู้เรียนเกิดความอยากรู้อยากเห็นนะคะ ก็อย่างแรกที่ได้สรุปไปแล้วนะคะจุดเด่นก็คือท้าทายและก็กระตุ้นจินตนาการ นะคะ คำถามต่อไปเพราะเหตุใดบทเรียนคอมพิวเตอร์แบบจำลองสถานการณ์จึงมีผู้พัฒนามาเป็นจำนวนน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับบทเรียนคอมพิวเตอร์ประเภทอื่นๆคำตอบก็คือบทเรียนคอมพิวเตอร์แบบจำลองสถานการณ์ก็เป็นบทเรียนที่จำลองการเลียนแบบหรือสร้างสถานการณ์เลียนแบบเพื่อทดแทนสภาพจริงนะคะจึงเหมาะสำหรับเนื้อหาที่มีความซับซ้อนมีขั้นตอนที่ยุ่งยากเป็นบทเรียนที่ ค่อนข้างที่จะสร้างได้ยากจึงมีจำนวนน้อยนั่นเองนะคะเพราะว่าผู้ที่จะพัฒนาบทเรียน CAI ประเภทนี้ได้ดีเนี่ยจะต้องมีความเชี่ยวชาญด้านการโปรแกรมเป็นอย่างดีนะคะ คำถามต่อไปคำถามข้อสุดท้ายนะคะจงอธิบายสนับสนุนในประเด็นที่ว่าบุคลากรที่จะพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์ได้ดีคือนักการศึกษาที่มีความรู้ด้านโปรแกรม ไม่ใช่โปรแกรมเมอร์โดยตรงคำตอบนี้ขอสนับสนุนเป็นอย่างยิ่งนะคะเพราะว่าบุคลากรที่จะพัฒนาบทเรียนคอมพิวเตอร์ได้ดีเนี่ยควรจะเป็นนักการศึกษาที่มีความรู้ด้านโปรแกรมนะคะเนื่องจากโปรแกรมเมอร์โดยตรงเนี่ยจะถนัดทางด้านโปรแกรมมากกว่าการออกแบบการเรียนการสอน นะคะส่วนนักการศึกษาจะออกแบบ และพัฒนาบทเรียนตามหลักการเรียนรู้และทำให้บทเรียนมีชีวิตชีวาและดึงดูดความสนใจกับผู้เรียนได้มากซึ่งก็ทำให้บทเรียนออกมามีคุณภาพต่อการเรียนรู้ตามหลักการเรียนรู้นั่นเองนะคะสำหรับดิฉันขอจบ การตอบคำถามท้ายบทเพียงเท่านี้ค่ะ